ถ้ามีคนถามฉันว่าฉันจะเล่นเซตหนูท่อไปถึงเมื่อไหร่ ตอบไม่ยากเลย ตลอดไป
ถ้ารอคอยคุณมาติดกับ หนูถ้าดูถ้าไม่มีหนูขอโอกาส หนูถ้าดูถ้าไม่ถ้าไม่แล้ว
เทอร์โมมึงตายเป็นหรือเปล่าฮะ
หนูถ้าดูถ้ามาสู้กับแสงจารา
เทอร์โมมึงอะ
ในเงามืดคือจุดซ่อนตัวหนูทอกระจายทุกพื้นที่
เทอร์โมมึงอะตายเป็นหรือเปล่าไอ้เป็ด กูเจอปืนก
จะข้ามกองมันล้ำกำแพ่งเฝ้ารอโอกาสที่จะโจมตี
ู นี
เคลื่อนที่ในความเงียบสงบจนคุณไม่ทันสังเกตเมื่อใจที่ประมาทหนูทอจะปรากฏและจะการสังหารในทันทีหนูทอหนูทอรอคอยคุณมาติดกับเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอไม่มีหนูขอโอกาสเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอไม่ทอกันนะครับเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอมาสู้กับแสงจารา เขาคือผู้ที่ไม่ต้องปะทะตรงตรง ใช้ความฉลาดและความรอบคอบ ในเงามืดคือที่ของเขาหนูทอคือผู้ลอบเล่นที่ชำนาญหนูทอหนูทอรอคอยคุณมาติดกับเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอไม่มีหนูขอโอกาสเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอไม่ทอกันนะครับเฮ้เฮ้ หนูทอหนูทอมาสู้กับแสงจารา หนูทอหนูทอ เงามืดคือผู้ชนะ หนูทอหนูทอในทุกการต่อสู้เขาคือที่หนึ่ง
โอ้เหี้ยหม้อแตก โอ้ หุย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  ผมรวยแล้วโอ้โหแปดล้าน หนูท่อเฝ้ารอคอยเธอมาติดกับเย่ เย่ โยนะครับก็ทอกราบสวัสดีเพื่อนชาว ArenaBreakout ทุกคนทุกท่านเลยนะครับมาพบผม CURS Channel อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับและในวันนี้ก็จะมาทำตามคอมเมนต์ใน YouTube นะครับที่ถาโถมเข้ามาเยอะแยะพอสมควรเลยเท่าที่ผมนับได้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับนับไม่หวาดไม่ไหวครับเท่าที่นับได้เนี่ยก็มีประมาณ สองถึงสาม คอมเมนต์นั่นเองนะครับ พูดทำไม พูดทำไมอ่ะคอมเมนต์นะครับก็จะมีอยู่ประมาณว่าพี่ครับพี่เอาชีวิตรอดจากพวกหนูท่อที่มาปาระเบิดตอนกดออกในคลังแสงได้ยังไงครับพี่ผมดูคลิปพี่แล้วเนี่ยพี่ไม่เคยโดนปาระเบิดตายเลยพี่รอดตลอดเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าช็อตพลาดผมไม่เคยลงผมเลยไม่เคยพลาดยังไงล่ะครับอ่ะไม่ใช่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 
กวนตีนขมับแม่ง
อ่ะก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการเอาตัวรอดวิธีการรับมือเนี่ยจากพวกหนูท่อที่มาปาระเบิดใส่ตอนกดออกเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันเลยครับไปดู แต่ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเด้อวัยรุ่นกด subscribe ด้วยนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับสมัครสมาชิกได้นะครับหรือถ้าอยากสนับสนับทุยหรือถ้าอยากสมัครสมาชิกทางอ้อมนะครับสนับสนุนทางอ้อมนั่นเองนะครับก็ดูคลิปผมไม่จบนะครับอย่า skip นะครับเพราะว่าช่วงนี้รายได้ผมค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่ากูไม่ค่อยลงคลิปไง <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ let's go
บริการเติมเกมราคาถูกราคาย่อมเยาปลอดภัยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น มีบริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายประเภทราคาย่อมเยาต้อง ซี โก ที เอช เลยครับ และที่ถูกกว่านั้นก็คงจะเป็นเซฟ หก ช่อง วี พี Battle Pass ของเกม Arena Breakout ที่ทาง ซี โก ที เอช จัดให้แหละครับ ถูกมากๆเลยครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ
มา มาว่าด้วยเรื่องโดนดักออกข้างในคลังแสงกันบ้างดีกว่าครับใครโดนดักเนี่ยแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับคลิปคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครที่โดนดักบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยต้องมาทิ้งปืนทิ้งกระเป๋าไว้ก่อนนะครับจัดของให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่กดออกเคลียร์บอทแล้วมานั่งจัดของทีหลังอย่างนี้เจอปาระเบิดตุยแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำอ่ะคือการห้ามเคลียร์บอทฝั่งประตูแดงครับเพื่อนๆเพราะว่าบอทประตูแดงเนี่ยจะเป็นตัวเปิดจุดชั้นดีเลยครับเพื่อนๆหากเขาย่องเข้ามาเพื่อที่จะปาระเบิดใส่เราเนี่ยบอทเนี่ยจะต้อง spot ตำแหน่งหรือว่ายิงเขาก่อนนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยรู้ว่าควรจะดักมุมไหนนะครับแล้วศัตรูมามุมไหนนั่นเองนะครับและทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าประตูกลางกับประตูแตกเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับเราเนี่ยก็แค่ไปปิดประตูไว้ครับถ้าเขาเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงจุดออกเลยและถ้าหากใครที่ยังไม่เข้าใจในการอธิบายของผมนะครับคืออย่างแรกเลยคุณห้ามยิงบอทประตูแดงนะครับสองครับก่อนจะออกเนี่ยไปจัดกระเป๋าจัดปืนให้เรียบร้อยครับแล้วเอาลงไปทิ้งสามครับไล่ปิดประตูให้หมดสี่ครับไปเปิดจุดออกครับห้าครับเคลียร์บอทให้หมดแล้วมาดักกันครับเดี๋ยวไปดูจุดดักของผมกันเลยดีกว่าครับ และจุดดักก็อาจจะไม่ตายตัวนะครับเขาอาจจะวิ่งมาฝั่งนี้หรืออีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเราดักฝั่งนี้เขาวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็จบครับเพื่อนๆหรือเราจะย้ายดักไปอีกฝั่งตรงนี้ก็ได้ครับตรงที่ผมหยุดภาพเอาไว้ให้ก็ได้เช่นกันครับ
แต่ในกรณีที่เราดักแล้วเนี่ยแล้วไม่มีคนมาหรือเข้ามาไม่ทันนะครับให้เราวิ่งตอนเหลือ ยี่สิบ วิสุดท้ายนะครับจุดออกเนี่ยเราสามารถเปิดแผนที่ดูได้นะครับว่าเหลืออีกกี่วิเราถึงจะออกได้นะครับส่วนผมเนี่ยก็เอาให้เหลือ ยี่สิบ วิครับแล้วก็ปิดประตูทีนี้เราก็วิ่งไปครับวิ่งไปเก็บของแล้วก็ปาระเบิดในทางที่เขาจะมาครับเบรกไว้นะครับแค่นี้เราก็จะออกทันแล้วครับเพื่อนๆ
Two thousand years later.
เกิดใกล้ไป
มาครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมโฆษณากันสักครู่นะครับเพื่อนๆไปะลุยกันเลย
โอ้ย ระเบิด แน่ๆกูว่า เฮ้ย
และหลังจากที่เคลียร์ตัวข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เข้ามาข้างในเพื่อเปิดเซฟนะครับเพราะว่ามีตี้เนี่ยเข้ามาก่อนผมกลัวว่าเขาจะดักผมครับเลยไม่เก็บของเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลังละกันยิงตี้ในก่อน
Okay.
ฮ่าดีนะกูปิดประตูก่อน ไอ้เฮียดันดุจัด ดันดุจัด เอ้า เฮียไม่ปิดให้กูล่ะเอ้ย ประตู มาดิ เองเชิงเหรอ พี่ก็เชิงเหมือนกันในหนุ่ม เองเชิงได้ พี่ก็เชิงได้ครับ มันเว้ย เฮ้ย
และหลังจากนั้นก็มีตี้ประตูกลางเปิดประตูมาเพื่อที่จะมาเล่นกับเราครับ เดี๋ยวเราไปต้อนรับเขาสักหน่อยดีกว่านะครับ และหลังจากที่ผมไปปิดประตูนะครับ เขาก็เปิดมาอีกแล้วครับ แล้วผมก็ไปปิดอีกแล้วนะครับ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเขาสร้าง story ความโกรธให้ผมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า นั่นแหละครับ จะไปปิดเปิดประตูเล่นกับมันสักหน่อย ผมว่าน่าจะสนุกดีเหมือนกัน และหลังจากที่เปิดปิดประตูเล่นกันประมาณสิบรอบนะครับ ผมก็เริ่มจะมีน้ำโหครับ เริ่มจะหมดความสนุกละ ก็เลยว่าจะไปกดออกดีกว่า อยู่ไปก็น่าจะเสียเวลา
ก็ เรื่องของพวกมึงแล้วกัน
และใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้เนี่ยก็คิดว่าผมจะออกใช่ไหมล่ะครับ ไม่ครับ ผมไม่ออก ผมจะดักยิงมันตอนมันมาปาระเบิดนี่แหละ ไหนๆก็สร้าง story ความโกรธให้ผมแล้ว ผมก็จัดให้มันสักหน่อยละกันครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้โทษเลยโทษเลยไอ้หนุ่มปืนลั่นวะเรียบร้อยไปสองครับเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยหมดแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆปะ
อะไรอ่ะ ไอ้นี่ ไอ้พวกมึนเด้อ หิวหลายก็ตายซะไอ้หนุ่มเอ็งเคยได้ยินคำนี้ไหม หิวหลายก็ตายซะ <laughs> ไม่มันเป็นมันเป็นไอดีเว้ยมันเป็นไอดีรองเว้ยผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เราเน้นแบบ เอาสุดเอาสุดแล้วเอาสุด เราดักสุดมันดักเราเราก็ดักมัน ผมไม่ใช่ว่าผมจะออกเลย ผมเก็บอยู่ล้าของอ่ะ ผมไม่ออกหรอก ผมก็ปั่นๆมันไปงั้นแหละ มันก็หิวผมดูทรงแล้วมันหิวอยู่แล้วมันต้องมาเอาเราอยู่แล้ว ที่เนี่ย โอ้หัวมังกรหัวมังกรของก็ดีมึงไม่ออกอ่ะ
ก็นั่นแหละครับจะออกก็เสียดายครับพอดีว่ายิงของข้างนอกไว้เยอะสุดๆไปเลยไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นหรือเปล่า
อิ่มจัดอะ ของมันอะของมันแบบมันอิ่มแบบอิ่มเวอร์อะแต่มันไม่ออกเว้ยคนดูแกดูดิ
ก็นั่นแหละครับความโลภไม่ปราณีใครสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองฮึมคติสอนใจไปอีก
โอ้ เฮียอะไรเนี่ย What the fuck bro bro โอ้ กระเป๋าเท่าบ้าน เฮ้ยไอ้โหแม่งไปปิงร้อยสิบหกอ่ะ เยอะจังวะ
กระเป๋าเท่าบ้าน เกาะ เอ อาร์ ห้าเจ็ดเนี่ยไปก็ได้ ว่าของมันไม่แรงเท่าไหร่ หกนาที น่าจะทันอยู่ โอ้โห ที่อะไรวะเนี่ย แล้วกูเอาไปยังไงเนี่ยทีนี้ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปจัดทีหลัง เหี้ยตกใจหมด บอทเอ้ยบอท อืม ผมควรทำยังไงต่อทีนี้ ติดได้ไหม ติดไม่ได้เลย แม่งใจจริงผมแม่งไม่อยากทิ้งเลยนะเว้ย สโคป เอ้าเหี้ยเหลืออยู่นี่หว่า
และสำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าตัวหนักวิ่งไม่ได้เนี่ยไปออกเหมืองเนี่ยใช้เวลากี่นาทีถึงจะทันนะครับผมก็ทดลองมาให้แล้วนะครับประมาณสามนาทีสามสิบวินะครับเผื่อเวลาเคลียร์บอทด้วยหรือว่าสามนาทีเป๊ะๆก็ทันเหมือนกันครับเพื่อนๆ
เอาเหี้ยตายพอดีเลย หมดทุกอย่างแล้วนะตอนนี้ เหี้ยผมโลภอ่ะ ผมโลภอ่ะ แวะ แวะก่อนแวะก่อน โอเค ไป ผมโลภผมโลภผมโลภ <laughs> อย่า <laughs> แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อน <laughs> รันโอ้ bro <laughs> run bro run อืออืออือ bro run bro <laughs> ผมผมคิดแบบนั้นจริงๆอ่ะ ว้าวล้านสาม ว้าว bro
อ่ะแถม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 ตอนแรกจะมาสอนแค่คลิปเดียวนะครับแต่ผมกลัวว่าคนดูเนี่ยจะกินข้าวไม่อิ่มครับกินข้าวไม่หมดหม้อก็เลยแถมให้สักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ
Okay.
เล่นไหวไม่ค่อยได้แล้วคลังแสงใหญ่อะเล่นไหวแล้วตาย ต้องเล่นไปช้าๆค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิด เราไม่ได้เป็นตี้ไงเราเป็นเรามาคนเดียวอะ หนึ่งสอง สองตัว ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปสองไปสองไปสองเนี่ยมันต้องค่อยๆสแนปหามุมหาจังหวะมันเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ไง กระสุนมันแรงอะดิ
และหลังจากที่เคลียร์ตี้นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็มีเครื่องในอีกตี้หนึ่งครับประตูแดงเนี่ยมันเข้าก่อนเราเดี๋ยวเราไปหวดกับมันสักหน่อยดีกว่าครับเพื่อนๆ
เอ็ม เค อยู่ข้างหลัง เบลอ โอเค ยาแก้ปวดแม่งหมดพอดีเลย
และหลังจากที่เคลียร์ตี้นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเข้ามาเลยครับผมก็เลยฟาร์มแบบชิลฟรีสไตล์เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยผมจะได้ของอะไรดีๆบ้างไหม
เหี้ยไม่มี save ในตี้ไทย
เป็นไงตาแบงค์ปืนผมดีห้าสิบห้า
ปืนผมดีดีครับดี very good เลย ขอบคุณมากครับ donate ยี่สิบบาทนะครับขอบคุณครับขอบคุณเก้าเก้าห้าด้วย ดีครับไปรุ่นดีสุดๆไปเลย อะไรเนี่ยอันนี้ตีสกาเหรอ โอ้ ไม่กี่ตระกูลน่ะแกดูดิ ที ศูนย์ สาม มันก็ใช้นี่ ปืนมันดี ที ศูนย์ สาม อ่ะกระสุนแม่งแรงจัด ยังเหลือคนอยู่จริงด้วย ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เราต้องเก็บชุบตัวเองไว้เปล่าวะ แต่แล้วมันดันไม่มีกระเป๋าเนี่ยดิเงียบมากเลยวะข้างล่างอ่ะ มีปะเนี่ย เวลามุดมุดแล้วชาร์จไม่ขึ้น อืม แต่เราก็นึกว่าไส้ แล้วเล่นข้างนอกแม่งไอ้พวกเล่นข้างนอกไอ้พวกจีนอ่ะมีแต่ทนายเว้ยแล้วแม่งชอบมาปาระเบิด อื้อหืออันนี้เราก็เอาไปไม่ได้วะ เสียดายจัง ถ้าเรามีเซฟนะเราเอาไปได้เลยแหละ อืม แค่นี้แหละ ไม่โลภ เก็บได้นี่หว่า ล้านสองได้อยู่ very good ใช้สามรุ่นอะไร เอา จี เจ็ด ครับ